สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน วันนี้ไลฟ์2อุปกรณ์เลยนะ 2แพลตฟอร์มด้วยนะคะ ไม่เคยทำแบบนี้นะคะ อยากลอง ไลฟ์ใน TikTok ด้วยนะคะ แล้วก็ไลฟ์ใน YouTube ด้วยนะคะ YouTube ที่ไลฟ์นะคะสำหรับคนที่ดู TikTok ช่อง OathkaExamine นะคะ เป็นช่องที่พูดคุยเรื่องหาแฟนฝรั่ง ให้คำแนะนำและแสดงความคิดเห็นในแบบของโอ๊ตเองนะคะ แล้วก็จากที่ตัวเองเคยปฏิบัตินะคะ แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ในมุมของตัวเองนะ คนที่มาปรึกษานะคะ จะเป็นผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่นี่อายุเท่าไหร่ 30 ขึ้นไป 20 กว่ามีไหม เท่าที่จำได้นะคะ ไม่มี จะเป็น 30 ขึ้นไปนะคะ แล้วก็เป็นวัยเกษียณเลยนะคะ หัวข้อที่โบ๊ทเขียนไว้วันนี้นะคะ ที่ YouTube ที่ TikTok ไม่ได้เขียน TikTok ไม่ได้เขียนอะไรเลยนะคะ หัวข้อใน YouTube เรื่องหาแฟนฝรั่งเดทหลายครั้งหมดความตื่นเต้นนะคะ ที่ได้มาเนี่ย นึกถึงพี่คนนึง พี่เป็นนักเรียนภาษาอังกฤษโอ๊ตด้วยนะ เขาก็มีนัดเดทกับฝรั่งเนี่ยหลายครั้งนะคะ ไม่ซ้ำหน้านะ เพราะว่าพี่เลือกนะคะ พี่เป็นผู้หญิงต่างจังหวัด ไม่ได้มีฐานะร่ำรวยมาก แล้วก็ไม่ได้จนนะคะ เมื่อก่อนไม่รู้ ณ วันที่โอ๊ตรู้จักเขาเนี่ย เขาก็เป็นผู้หญิงขยันทำงาน มีธุรกิจ เป็นของตัวเองอย่างหนึ่งนะคะ ไม่ได้เป็นบริษัทไฮโซหรูเลิศหรือเป็นผู้หญิงทำงานออฟฟิศไม่ใช่นะคะ สวัสดีค่ะพี่ เขาก็หาแฟนฝรั่งทางออนไลน์นี่แหละ แล้วก็เรียนภาษาอังกฤษด้วยนะคะ แล้วก็ฝึกฝน แล้วก็มีการพูดคุยนัด แล้วก็มีปรึกษากับโอ๊ตเนี่ยว่าจะยังไงดีเวลาพูดคุย พี่เขาก็ฟังที่โอ๊ตแนะนำแล้วเขาก็เอามาประยุกต์ใช้ โอ๊ตจะใช้ภาษาไทยไม่ค่อยจะโดนเท่าไหร่นะ ตัวเองพูดเองตัวยังรู้สึกรำคาญตัวเองเลย เอาเป็นว่านึกอะไรได้ก็จะพูดไปนะ เขาก็เอาไปปรับใช้กับความต้องการของตัวเองนะคะ แล้วเขาก็เดทคนที่หนึ่งตื่นเต้น คนที่หนึ่งนี่ พี่เล่าให้ฟังว่าตอนนั้นยังไม่รู้จักโอ๊ตเลยนะ เขาก็ไปเดทแบบภาษาอังกฤษก็ไม่ได้ดีเลย ใช้เว็บแปลเอา ตื่นเต้น ก็ไม่ work พี่เขาไม่เลือก คนที่สองอีก ก็ยังตื่นเต้นอยู่ ก็ไม่ได้เลือก ไม่ได้เลือกจนเดทมาแล้วแบบ 4-5 คนประมาณนี้มั้งที่เท่าที่โอ๊ตรู้นะเท่าที่โอ๊ตรู้และจำได้นะ พี่บอกว่าคนใหม่จะมาอีกแล้วล่ะ คนที่เดทก่อนหน้าไม่นานก็จะมีคนมาคุยเรื่อยๆพี่เขาก็มีความมุมานะในการทำความรู้จักกับผู้ชายต่างชาติในเว็บของเขานะเขาก็ไปเสาะหาลองเว็บนั้นลองเว็บนี้เสียเงินมั่งไม่เสียเงินมั่งก็ว่าไปนะ พี่เขาต้องการผู้ชายวัยที่ไม่ได้ห่างกันมาก เรียกพี่โอ๊ตอายุ52เรียกพี่ก็คือเขาแก่กว่านะ เขาไม่ได้อยากได้ผู้ชายที่ต้องมาเลี้ยงดูเขานะ อันนี้พูดถึงพื้น background ของพี่ให้ฟังก่อนใครที่เพิ่งมาฟังนะ แล้วเขาก็ไม่ได้อยากได้ผู้ชายที่มาเบียดเบียนเขา เขาไม่ได้อยากไปอยู่ต่างประเทศ ผู้ชายที่พี่เลือก ต้องเป็นผู้ชายที่ไปเกษียณที่ประเทศไทยได้ หรือจะยังไงไม่รู้อันนั้นเขาไปคุยตกลงกันเอง พอมาเดทกันแล้วเนี่ย เจอกันเดทกันก็คือเจอกัน ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเจอกันครั้งเดียว แล้วมีทั้งผู้ชายที่ชอบพี่ และผู้ชายที่ไม่โอเคกับพี่ พี่จะเป็นคนที่ไม่รอให้ผู้ชายตัดสินใจว่าฉันจะเลือกเธอนะ อันนี้เป็นแนวเดียวกับของโอ๊ตเลยนะ โอ๊ตก็จะไม่รอให้ผู้ชายตัดสินใจว่าฉันจะเลือกเธอ ถ้าผู้ชายไม่ได้แสดงความชัดเจนจะถามในระยะเวลาที่เราคิดว่าโอเคสำหรับเราของพี่เขาเนี่ยที่เคยเล่าคนหนึ่งเนี่ยเขาก็ถามในระยะเวลาประมาณ1สัปดาห์ที่ผู้ชายมาเจอกันอย่างเงี้ยนะ ว่าตกลงยังไง ยิ่งถามเร็วนั่นคือเราเซฟเวลาของเรานะคะ ใครที่คุณมีความต้องการระยะเวลาจะอยากรู้อะไรถึงอะไรแล้วแต่คุณเลยนะสำหรับโอ๊ตและพี่จะตรงกันตรงที่เราไม่รีรอเนิ่นนานนะคะ ก็เปลี่ยนไปอ่ะเปลี่ยนคนเดทเปลี่ยนคนเดทมีคนเดทมาเรื่อยๆน่ะเขาก็บอกว่ามันไม่ตื่นเต้นแล้วแหละโอ๊ตแต่พี่ก็ยังอยากมีคู่ชีวิตอยู่ดีนะเขาก็หาของเขาไปเรื่อยๆแล้วก็เดทไปเรื่อยๆเดทไปเรื่อยๆโอ๊ตก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกพี่ แสดงว่าพี่เนี่ยมีประสบการณ์แล้ว แล้วพี่ก็รู้แล้วว่าพี่จะเจอกับอะไร พี่จะต้องคุยกับผู้ชายยังไงไงความตื่นเต้นน่ะไม่มีแล้วภาษาก็ได้แล้วอย่างเงี้ยมีแต่ฉันก็ยังทำความรู้จักไปแล้วจะได้คนที่ฉันต้องการหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะคะ สิ่งหนึ่งที่ ไม่ได้ทำให้พี่เขารู้สึกตื่นเต้นหวือหวาอะไร กับ บางคนและหลายคนอาจจะรู้สึกนั่นคือ คุณ มีความคิดว่า ฝรั่งมาเดทฉันก็ต้องไป ร่วมหลับนอนกับเขาไง อันนี้ก็มีความตื่นเต้นไหม แล้วคุณจะต้องไปร่วมหลับนอนกับกี่คน คุณก็จะตื่นเต้นกี่ครั้งอะไรประมาณนี้หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้นะ พี่เขาไม่ได้นอนกับใครเลยที่มาเดทนะคะ มีการพูดคุยกันก่อน แล้วความตื่นเต้นตรงนี้ก็ไม่เกี่ยวนะคะ คนที่หมดความตื่นเต้น แล้วคุณไม่ได้หมดความต้องการที่จะมีแฟนนะคะ ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย คุณก็ลองดูนะ คุณลองดูเปลี่ยนความคิด ว่า ก็ทำความรู้จัก คนใหม่ๆ เขาบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาตั้งไกลอย่างเงี้ยนะคะ ก็ทำความรู้จักไป ไปพูดไปคุยเป็นประสบการณ์นะคะ ตอนที่โอ๊ตเริ่มทำความรู้จักกับ ผู้ชายต่างชาติเนี่ย รวมถึงผู้ชายไทยด้วยนะ โอ๊ตไม่ได้ ปักเป้าว่าคนที่โอ๊ตไปคุยด้วยเนี่ย จะเป็นแฟนหรือเป็นคนที่โอ๊ตเลือกคบเลย โอ๊ตจะนิ่งๆ ความตื่นเต้นน่ะ ของโอ๊ตอ่ะ โอ๊ตมีทุกคน <laughs> โอ๊ตจะมีความตื่นเต้นทุกคนว่า คนที่โอ๊ตไปเจอเนี่ย จะท่าทางเป็นยังไงนะ จะเหมือนกับในวิดีโอที่เราเห็นไหมนะ จะเป็นคนที่ พูดจายังไง แล้วฉันจะรู้สึกยังไงต่อหน้าเขา โอ๊ตจะมีความตรงนี้มากกว่า จะไม่ได้ตื่นเต้นแบบ ตื่นเต้นว่าเอ้ยมีผู้ชายมาเจอฉัน หรืออะไรไม่รู้ ความตื่นเต้นของแต่ละคนน่ะ เป็นยังไง ลองหา สิ่งที่บอกว่าเออทำไมฉันถึงตื่นเต้นกับคนนี้ดูก็ได้นะ แต่โดยธรรมชาติของมนุษย์อะเวลาเจอคนใหม่ๆ แล้วโดยเฉพาะผู้ชายอะเพศตรงข้าม ผู้หญิงเจอผู้ชาย ผู้ชายเจอผู้หญิงอย่างเงี้ย ครั้งแรกไม่เคยเจอกันมาก่อน มันก็มีความตื่นเต้นที่เกิดจากธรรมชาติความรู้สึกนั่นแหละ คราวนี้ลองเพิ่มเข้าไปสิว่า คนแรกก็ปล่อยไปเถอะ พอคนที่สองปล่อยไปก่อนคนที่สามที่สี่เริ่มแล้ว ลองหาเหตุผลให้ตัวเองว่าเฮ้ย ฉันควรจะตื่นเต้นกับอะไรดี แล้วเราก็ไปดูว่าจะเป็นแบบที่ ฉันคิดไหม บางคนไม่คิดเลยก็ดีนะคะ โดยเฉพาะคนที่ มักจะ ฝัน แล้วก็คาดหวังเอาไว้ว่าเฮ้ยผู้ชายเขามาเจอฉันเนี่ย เขาคงจะต้องชอบฉันมากๆ ไม่งั้นเขาคงไม่มาเจอ อันนี้ไม่ใช่เลยนะคะ ความตื่นเต้นหมด ไม่เป็นไร หมดก็คือหมด ให้เรา นึกไปว่า เราไปเจอเขา เราจะได้รู้ไงว่าตัวจริงๆเป็นๆต่อหน้าเนี่ย เขาจะทำให้เราอ่ะมีความรู้สึกตื่นเต้นกลับขึ้นมาไหมล่ะ บางคนน่ะหมดความตื่นเต้นที่ จะไปเจอ แต่ไม่ใช่จะไม่เจอนะ หมดความตื่นเต้นว่าจะไปเจอผู้ชายคนใหม่มา มีอีกใหม่มาเรื่อยๆ ฉันเฉยๆแล้วฉันไม่อะไร แต่ฉันก็คงอยากเจอแบบนี้ โอเคค่ะ เมื่อไปเจอแล้วเนี่ย เราจะได้รู้สึกไงว่าต่อหน้าผู้ชายเนี่ย จะทำให้ใจเราเต้นแรงไหม ตรงนี้นะคะ เป็นการ วัดความรู้สึกเบื้องต้นนะ เพราะการที่คุณมีใจเต้นแรงกับเขา คุณอาจจะเต้นแรง เพราะว่าคุณเห็นรูปร่างหน้าตา รูปร่าง ว่าพูดภาษา ฝึกพูดภาษาไทยไปด้วยนะ รูปร่างหน้าตาที่ถูกใจก็เลยทำให้ฉันรู้สึกหัวใจเต้นแรง แล้วฉันก็ตื่นเต้น ในการที่ฉันอยากจะรู้จักผู้ชายคนนี้อีก ฉันอยากจะเจอครั้งที่2ครั้งที่3แต่เดี๋ยวก่อนค่ะคุณ ผู้ชายเขาตื่นเต้นกับคุณด้วยหรือเปล่า อันนี้เราก็ไม่รู้ไง บางคนก็แสดงออก บางคนก็ไม่แสดงออกนะคะ ความหมดตื่นเต้นเนี่ย ไม่เป็นไรเลย ไม่เป็นไรเลย หากคุณยังมีความ อยากมีแฟนฝรั่งอยู่ หมดตื่นเต้นก็ช่าง ก็ไปเจอกัน ไปเจอแล้วก็จะได้รู้ว่าความตื่นเต้นที่เกิดขึ้นหลังจากเจอแล้วเนี่ย มันเกิดขึ้นเพราะอะไร และทำไมยังไง ก็หา คำตอบด้วยตัวเองของแต่ละคนนะคะ ส่วนเมื่อคุณ ไปเจอแล้วคุณก็ไม่ชอบไม่ถูกใจ แล้วผู้ชาย เขาชอบคุณมากๆ ปฏิเสธได้ค่ะคุณ ปฏิเสธไม่เป็นไรเลยนะคะ เราจะได้ไม่เสียเวลา เพราะว่าผู้ชายที่เขาชอบเราเนี่ย เขาก็อยากจะเจอเราอีกรอบนึง แล้วเขาก็จะขอ นัดอีกว่าเธอฉันจะมาหาเธออีกเนี่ย เราไม่ได้ชอบเขาอะ เราก็คงไม่ได้อยากเจอเขาไหมอะ ปฏิเสธได้คุณ คุณไม่ต้องรู้สึกว่า เอ้ย ฉันจะทำร้ายความรู้สึกเขาไหม เอ๊ะ มันจะเป็นการฉีกหน้าเขาไหม หรืออะไรเหตุผลต่างๆ คิดเหตุผลไม่ออกอะ ให้คุณนึกถึงตัวเองเป็นที่หนึ่งนะคะ เป็นที่หนึ่ง เดี๋ยวกำลังนึกถึงหนังจีนอยู่ <laughs> ตอนนี้กำลังดูซีรีส์จีนอยู่ ผู้ชาย ที่รูปลักษณ์ รูปร่าง รูปลักษณ์คือภายนอกนะคะ รูปร่างหน้าตาดี ลักษณะบุคลิกดี อย่างเงี้ย ก็จะทำให้ผู้หญิงเราเนี่ยมีความ เคลิบเคลิ้มไปด้วยนะคะ แล้วคุณก็อาจจะมโนเพ้อฝันไปเอง แล้วคุณก็อาจจะ เลยเถิดด้วยความคิดเตลิดเปิดเปิง แล้วก็ทำให้เผลอไผลอะไรแล้วแต่นะคะ หากเหตุการณ์ตรงนั้นเกิดขึ้นนะคะ คุณไม่ต้องเสียใจ คุณไม่ต้องนึกว่าคุณเป็นคนไม่ดีนะคะ ไม่ใช่นะคะ ผู้หญิงที่ หาแฟนฝรั่งนะคะ มีหลากหลาย พื้นฐานชีวิต ความคิดแตกต่างกันนะคะ ใครที่คุณคิดได้ คุณระวังตัว คุณรู้ความต้องการของตัวเอง อันนั้นก็ดีไปนะคะ ใครที่คิดไม่ได้แล้วคุณ บังเอิญ หรือคุณอยู่ในช่องโอ๊ตอยู่แล้ว แล้วคุณก็มาได้ฟังในสิ่งที่โอ๊ตคิด แล้วคุณก็ อยากรู้มากขึ้น ฟังวิดีโออื่นๆในช่องได้นะคะ หรือจะสอบถามให้โอ๊ตมาพูดให้ฟังว่า ที่พี่คิดหรือที่หนูคิดจะมีคนอายุน้อยๆกว่าโอ๊ตหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ถ้า 50 ลงไปนี่ก็น้อยกว่าแล้วค่ะ เป็นอย่างนี้ไหม น่าจะทำอย่างนี้ไหม น่าจะทำอย่างงู้นไหมนะคะ ถามซ้ำถามซากไม่เป็นไรเลยค่ะ เดี๋ยวก็มาพูดให้ฟังซ้ำๆซากๆนี่แหละ ยินดีมากๆเลยนะคะ เพราะมีหลายคนที่ คุณอยากมีแฟนต่างชาติ ไม่ว่าคุณจะเป็นฝรั่งเกาหลีโอป้าอะไรก็ได้นะ แล้วคุณก็ ไปฟังมาเยอะเหมือนกัน แต่คุณ ประเมิน สถานการณ์ตัวเองไม่ได้ ก็มีเยอะเหมือนกันนะคะ โอ๊ตก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรนะ แต่โอ๊ตมั่นใจว่าโอ๊ต ช่วยแนะนำได้ นิดๆหน่อยๆ เพื่อให้คุณได้ฉุกคิดว่า สิ่งที่คุณต้องการคืออะไร แล้วก็ ไปตามเส้นทางนั้นๆนะคะ ใครที่หาแฟน ต่างชาติ หาแฟนฝรั่ง เพราะคุณอยากได้ ผู้ชายที่มาช่วยเหลือการเงิน ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะคุณ คนที่ ถูกว่านะคะ ก็ไม่เป็นไรหรอก ก็ให้คนที่เขาอยากว่าว่าไปเถอะ คนที่ถูกว่าก็ปิดหูปิดตาซะคุณ อย่าไปใส่ใจนะคะ คุณต้องการอะไรให้ชีวิตตัวเอง คุณก็ทำสิ่งนั้นล่ะค่ะ ส่วนในเรื่องของหาแฟนฝรั่งไปเดทหลายครั้ง หมดความตื่นเต้นที่ตั้งใจจะพูดวันนี้ก็คือ หมดความตื่นเต้นที่จะไปเจอ แต่ยังไม่หมดความต้องการที่จะหาแฟนและมีแฟนเป็นตัวเป็นตน ก็หาต่อไป แล้วก็มีใครพร้อมจะมาเดทมาเจอก็ไปเจอเขานะคะ สิ่งสำคัญเรื่องบนเตียง ใคร ที่ยังไม่ได้จะตกลงคบกับผู้ชายเลยนะคะ แล้วมีความคิดว่า ฝรั่งหรือต่างชาติจะต้องไปนอนกับเขา เพราะว่าเป็นวัฒนธรรมวิธีการประเพณีของเขาหรือใดๆที่คุณคิด คิดใหม่ หากคุณไปนอนกับเขา มีอะไรกับเขาแล้ว แล้ว เขาไม่ได้คบคุณ เขาไม่ได้เลือกคุณ แล้วคุณจะเสียใจ คุณไม่ต้องไปนอนค่ะ คุณพูดกับเขาก่อนที่เขาจะมา ถ้าเขาไม่ยินดีตรงนี้ คุณไม่ต้องไปเจอค่ะ โอ๊ตแนะนำให้ทุกคน สวยๆ เลิศๆ เชิดๆ ค่ะ ใครที่มองกระจก แล้วเห็นตัวเองว่าตัวเองไม่สวย ให้เปลี่ยนความคิดใหม่ว่า ฉันสวย นี่โอ๊ตมองแต่ใน TikTok เลยนะ โอ๊ตไม่ได้มองที่ YouTube นะทุกคน <laughs> ไม่ได้มองกล้องใน YouTube เลยนะ มองแต่ใน TikTok ใครที่ หมดความตื่นเต้นในการเดท คุณลองหา เหตุผลให้ตัวเองว่า แล้วฉันจะตื่นเต้นกับอะไรได้อีกนะคะ คอมเมนต์เอาไว้ได้นะ โอ๊ตก็อยากรู้เหมือนกันว่าคุณจะคิดอะไรได้ว่าถ้าคุณหมดความตื่นเต้นในการเดท แล้วฉันจะตื่นเต้นกับอะไรดีใน คนที่คุณจะไปเจอเขาเนี่ย เป็นสิ่งที่ทำให้คุณได้ มี เป้าหมายเบาๆเหมือนกันนะ โอ๊ตก็ไม่รู้หรอกว่าโอ๊ตจะพูดให้คุณคิดยังไงได้บ้างอะนะคะ เพราะ บางคนเนี่ยหลายคนเลยแหละ ไม่มีเป้าหมายอะไรด้วยซ้ำ ในการที่คุณจะเลือกผู้ชายสักคนหนึ่งทำไมฉันต้องไปเดทอ๋อฉันไปเดทเพราะว่าการที่จะรู้จักใครก็ต้องไปเดท เดทคืออะไรเดทคือต้องไปนอนไปกินอาหารกันอย่างนี้เหรอเสร็จแล้วก็ไปนอนกับเขาอย่างนี้หรือเปล่า เป็นความคิด ที่ไม่ถูกไม่ผิดนะแล้วแต่ว่าคุณน่ะไปฟังใครเขาพูดอะไรแบบไหนมาแล้วเขามีความคิดแบบไหนนะคะ ของโอ๊ตเองเนี่ย คุณคิดว่าการเดทคือการไปเจอกันไปกินอาหารร่วมกันแล้วต้องไปนอนด้วยกันมีความสัมพันธ์ทางกายกันก็เรื่องของคุณนะ ถ้าใครที่ คิดว่า ทำไปแล้ว แล้วผู้ชายคนนั้นไม่ได้คบด้วยแล้วจะเสียใจอย่าทำเท่านั้นเลยค่ะ เรื่องอื่นๆนะคะ มีพูดเอาไว้เยอะเหมือนกันนะในช่องนี้ในช่อง OathkaExamine นะคะใน TikTok อ่ะ มีเยอะแยะปนๆกันไปนะคะคุณก็ดู เจออะไรก็ดูไปเถอะ <laughs> ใน TikTok อ่ะ ถ้าอยากจะเน้นๆเรื่องสายฝอหาแฟนฝรั่งต้องไปดูที่ YouTube ช่อง OathkaExamine นะคะ ช่องไลฟ์สไตล์ก็มีใครอยากดูไลฟ์สไตล์ก็ไปดู Oatka นะคะแล้วก่อนไป ใครอยากช่วยสนับสนุนอุดหนุนนะคะไปซื้อของใน eBay นะคะมีร้านนะคะหรือใครอยากจะเรียนภาษาอังกฤษรับสอนเหมือนกันนะคะ <laughs> ก็อยากมีตังค์อะนะก็ทำในสิ่งที่ มีประโยชน์กับคนอื่นเท่าที่ตัวเอง คิด ว่าใช่แหละสิ่งนี้มีประโยชน์กับคนอื่นแล้วฉันก็ทำได้นะคะ จบดีกว่าขอบคุณนะคะที่เข้ามาฟังใครที่ อยู่ใน TikTok แล้วก็ ไม่อยากไปใน YouTube เลยก็ไม่เป็นไรนะคะนานๆจะโผล่มาให้เห็นใน TikTok ส่วนใน YouTube เนี่ย ก็จะเป็นที่ที่สิงสถิตอยู่ เยอะ ใช้เวลาใน YouTube เยอะกว่าที่อื่นนะคะ Facebook ก็มีจ้ะ <laughs> ขอบคุณนะคะขอให้มีความสุขทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ